พี่สาวกับเพื่อนมาหาที่บางแสนนะคะ มาหาพระมิวที่บางแสน พระมิวก็เลย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมา ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย ไม่คิดว่ามันจะอยู่ไกลขนาดนี้นะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา สุดท้ายพอมาเห็นภาพนี้หายเหนื่อยหายตกใจเลยค่ะ สวยมากๆ เพื่อนกับพี่สาวพักอยู่ที่โรงแรมซิมโฟนีนะคะ เดี๋ยวจะซูมชื่อให้ดูนี่ซิมโฟนีนะคะ ซิมโฟนีบางแสน สวยมาก บรรยากาศดีมาก ห้องพักสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้ดูห้องพักนิดนึง หวานมากแหวกมาก สองเตียงนะคะ พี่สาวเตียงเพื่อนเตียงเพื่อนปุ้ยเตียงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวนะคะ ออกไปข้างนอกกัน เพิ่งมาถึงนะคะ ห้องพักนี้จองยากมากเลยนะคะ ห้องริมติดทะเล แต่ว่า สามีน้องปุ้ยจองได้นี่สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลย อุ๊ย แดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มส่องแล้ว เมื่อกี้ยังไม่มีแดดเลย เสียงคลื่นไพเราะมาก ฟังเสียงคลื่นไหม เดี๋ยวพ่อมิวหยุดพูดแป๊บนึง ห้องน้ำก็ดูนะคะ ห้องน้ำไม่กล้าเข้าไปถ่ายเลย เห็นแค่ตรงนี้ สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้ด้วย นั่งอาบน้ำอยู่ นั่งได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ วิวดีมากๆ สุดยอดบรรยากาศเลย เดี๋ยวเราสามคนก็รอให้แดดร่มลมตกนิดนึง เราจะลงไปเดินเล่นข้างล่างกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศข้างล่างมาให้ดูนะคะ โรงแรมซิมโฟนีค่ะ แฮชแท็กซิมโฟนีบางแสนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อืมมีสั่นเลย บิดมอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาหัวฟูเลยค่ะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย ผิดไปแล้ว พี่เขาก็ลืมได้แหละว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์เขาชิดขวาตลอดเลย ใจเต้นตุบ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  <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ